ข่าวดีประจำวันกับศรีสุพางค์ครับ
ค่ะวันนี้มาเป็นข่าวดีสำหรับวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้คุณแม่หลายๆคนอาจจะกำลังล้อมวงกับลูกๆดูทีวีกันอยู่นะคะก็มีเรื่องน่ารักน่ารักเรื่องราวของการทำความดีมาฝากกันวันนี้จะไปดูเรื่องของพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างผู้น่ารักเราก็จะเห็นเขาทำความดีก็จะมีให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้บริการฟรีแต่มีเงื่อนไขหนึ่งในนั้นคนที่จะได้นั่งฟรีนะคะ
ครับ ครับ ฮะ อืม คือ
ก็คือสุภาพสตรีที่กำลังจะเป็นคุณแม่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ขึ้นรถได้ฟรีเลยนะคะมีคลิปด้วยค่ะ
อ่า
นี่คุณแม่ตั้งครรภ์ก้าวขึ้นไปซ้อนท้ายได้อย่างสบายใจไม่ต้องควักกระเป๋าสักบาทพี่ทินคุณผู้ชม
ครับ
เพราะพี่วินจักรยานยนต์คนนี้นะคะที่แกอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีทราบชื่อว่าพี่โอเนี่ย แกก็จะให้ผู้โดยสารที่เป็นหญิงตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ
นั่งฟรีเลยไม่คิดสตางค์นะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่หญิงตั้งครรภ์อย่างเดียว
ครับ
อ่าใครเป็น คนพิการนั่งได้ฟรีนะคะพระสงฆ์สามเณรแม่ชีอันเนี้ยผู้พิการเห็นไหมคะ
อ่ะ นี่พี่พี่พิการทางสายตา
ค่ะ
มีแผงลอตเตอรี่ด้วยใช่ไหมครับใช่เปล่า
ใช่เหมือนจะถือแผงลอตเตอรี่ด้วยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม ผมดูอ่าน่าจะใช่ป่ะฮะหรือกระเป๋าอ่าอ่าใช่แผงลอตเตอรี่ป่ะไม่ใช่อะฮะอ๋อเป็นกระเป๋าอ๋อโทษทีครับ
ค่ะ
มาดูแต่นั้นมันเป็นแผงอ่าเป็นผู้พิการ
แต่เหมือนเป็นผู้พิการนะมีไม้ไม้เท้านะอ่า
นี่อ่ะพี่ก็ให้บริการฟรีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะปกตินี่แกจะประจำอยู่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะใครที่เนี่ยค่ะเป็นพระสงฆ์อ้าวพามาส่งตรงนี้เลยนะถ้าเกิดท่านจะต่อรถเนี่ยมาส่งที่วินนี้เนี่ยก็จะมีพี่โอพาไปส่งให้แล้วถ้าเกิดแบบกรณีอย่างเป็นคนพิการจะเดินเหินไม่สะดวกหญิงตั้งครรภ์เดินเหินไม่สะดวกเนี่ยนะคะพี่แกก็จะส่งดูแลบางทีลงจากรถไปช่วยประคอง
อืม ครับ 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 อืมโหน่ารักมาก
พาส่งเลยนะคะหรือว่าจะมีพี่รปภเนี่ยมาคอยช่วยจูงรับส่งให้คือต้องชื่นชมทุกๆคนนะทั้งพี่โอทั้งรปภด้วยนะคะแถวๆนี้ใครก็รู้จักนะเรียกกันว่าพี่วินใจบุญนะคะ
ครับ ครับ
คลิปนี้ก็เลยมีการนำมาแชร์ต่อๆกันแล้วก็บอกว่าโอ้พี่โอเนี่ยเขารับส่งหมดละนะใครเดือดร้อนใครลำบากนะคะคือต้องบอกว่าคลิปการทำความดีของพี่เขาเนี่ยมีเป็นร้อยคลิปเลยเพราะทำแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วแล้วก็ขอชื่นชมและมั่นใจว่าพี่เขาจะทำแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับ ขอชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ใช่หรือว่าใครเจอพี่โอถ้าเกิดอยากจะช่วยสนับสนุนพี่โอนะอาจจะเพิ่มค่าโดยสารไปเผื่อสำหรับไปช่วยเหลือคนอื่นๆก็เป็นการต่อยอดในเรื่องของการช่วยเหลือกันได้เหมือนกันนะอ่า
อืมได้เลย ครับ อ่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับกับคุณศรีสุพางค์ฮะข่าวดีประจำวัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สแกน คิว อาร์โค้ดหน้าจอได้เลยนะคุณผู้ชมครับถ้าไปพบเรื่องราวดีๆที่อยากจะนำเสนอเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมนะท่ามกลางความเครียดความยากลำบากที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่แล้วนะครับบางทีเรื่องราวดีๆแบบเนี้ยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบมันทำให้เราใจชื้นขึ้นมามีกำลังใจมา
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่หรือบางทีเราเครียดจากภาวะเศรษฐกิจใช่ไหมบางคนบอกโอ้ยน้ำมันแพงจังเลยทุกวันนี้เห็นไหมคะเราก็มีเรื่องของพี่โอเนี่ยขนาดน้ำมันแพงแบบนี้
ถูก อืม ครับ